นายพรานพี่ ไปไหนครับ
จะเดินไปสำรวจแถวเนี้ย
ทนาย
ด้านล่าง ว่าจะเดินไปดูสำรวจหน่อย
ไปที่อื่นดีกว่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้จะเดินไปสำรวจ
ผมว่าตรงนี้ไม่ดีนะไปที่อื่นดีกว่า
ไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวจะไปดู
มันไม่มีอะไรหรอกกลับไปเลย
ไม่ต้องยุ่งดิ
นายพรานนะพี่ เฮ้ย เสียงนายพรานนี่ว่า เป็นไรวะ ผมไม่ไปดูดีกว่าเพราะว่า นั่นไงมันโดนแล้วพี่ มันออกมาแล้วมันออกแล้วมันเจอนายพรานแล้ว
งูตัวใหญ่
เฮ้ยมันบอกงูตัวใหญ่พี่ งูอะไรวะ
งูตัวใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับผมกิตเคทีนะพี่ๆก็วันนี้ผมมาเดินป่าคนเดียวนะผมก็ไม่ได้มากับเพื่อนๆนะ เนื่องจากว่าทุกคนก็พักผ่อนกันที่บ้านนะพี่ๆ และวันนี้ผมก็มาดู คนในชาวลับแลเช่นเดิมนะพี่ๆก็มา ตามดูสถานการณ์หน่อยนะพี่ๆ หลังจากที่ผมไม่ได้มาวันนั้นนะ ก็มาดูเช่นเคยนะว่า ในที่นี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่านะเราจะต้องตามติดชีวิตเรื่องราวแบบนี้ไปก่อนนะเผื่อ มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้นนะพี่ๆก็ถ้าได้เห็นนี้เป็นบุญตาเลยนะซึ่งผมจะไม่ เสียมารยาทแบบว่าย่างก้าวเข้าไปแบบเกินเหตุเกินตัวนะผมจะแค่คอยส่องดูเขานะ คอยดูชีวิต ที่เขาใช้ความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นนะพี่ๆ ก็ ผมจะไม่ยุ่งเขามากเกินไปจริงๆนะพี่ๆจะคอยดูอย่างเดียวก็วันนี้ มาคนเดียวผมก็จะ ต้องระวังหน่อยนะพี่ๆก็พอจะมีอาวุธติดตัวอยู่นะแต่ว่าผมคงไม่จำเป็นจะต้องใช้นะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ไปที่อื่นนะผมแค่อยู่ตรงนี้พี่แต่อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นบางอย่างก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ตลอดนะพี่ ก็โอเคครับเดี๋ยว เราจะ ไปกันนะพี่ๆก็ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เราไปกันเลยดีกว่าครับ ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็เพิ่งจะมาถึงเป็น ที่เรียบร้อยเลยนะตอนนี้เพิ่งจะมาถึงแบบสดๆเลย ซึ่งตอนนี้ ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยนะซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ได้มา ผมก็นั่งได้เป็นเวลา เพิ่งไม่นานเลยนะก็ยังไม่มี ว่าเขาจะออกมานะพี่ก็ เขาอาจจะออกมาช่วงสายๆแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยพี่ๆ ดูดิ เสียงน้ำนี่คือดังใช้ได้นะก็ มีเสียงนกนะพี่ๆอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย นู่นนะฝั่งนู้น นกทั่วเลยนะก็เป็นเสียงสัตว์ป่าพี่ น้ำก็ยังมีอย่างเช่นเคยนะพี่ๆ ผมไม่รู้ว่าน้ำอ่ะ มันจะหายไปวันไหนนะน้ำพวกนี้เพราะเสียงน้ำยัง ไหลลงมาจากด้านบนไม่หมดสักทีเลย นี่ ด้านในพี่ ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวเรามาใหม่คราวหลังได้ ผมจะพยายามไม่ไปยุ่งอะไรกับ ตรงที่ของเขาสักจุดเลยนะเพราะว่า มันจะเป็นการรบกวนและทำให้เขาหงุดหงิดได้นะซึ่ง ผมไม่รู้ว่าถ้าผมทำเกินเหตุเกินตัวเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับผม ซึ่ง ผมก็ จะไม่ไปยุ่งเลยพี่ๆ เถาวัลย์คือกิ่งไม้เยอะมากเถาวัลย์ไม้ รอดูเรื่อยๆนะพี่ๆวันเนี้ย ผมรอได้ทั้งวันอะ นุ่นก็ เสียงน้ำพี่ๆคงจะได้ยินนะมาจากทางนั้นมันไหลลงมาพี่ๆ ไหลลงมา ซึ่งน้ำก็มา อยู่ตรงนี้นะพี่ๆมันด้านล่างมันไม่ไหลละ นั่งรอไปเรื่อยๆพี่ๆ เจอหรือไม่เจอวันนี้ก็แล้วแต่เลย พอวันนี้ก็ไม่มีแดดนะฟ้าคือหมดเลยพี่ ลมเย็นลมก็เย็นใช้ได้นะ ถึงลมจะไม่แรง ก็ผมก็มาจากทางนู้นเลยนะ ซึ่งผมก็เดินมาเดินมาก็ผมก็มานั่งรอตรงนี้ เนี่ยพี่ผมก็ใช้ยากันยุงหมดไป ซองหนึ่งละเพราะยุงก็เยอะนะ เป็นยากันยุงนะพี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะต้องเอาไปทิ้งไกลๆด้วย นี้เขาจะออกมาเปล่าก็ไม่รู้นะเฮ้ยมีคนมา ใครครับ ไปเลย
เออ
โอ้ท่านนั่นแหละ
ไปเลย
ใคร นายพรานพี่ ไปไหนครับ
เดี๋ยวเดินไปสำรวจแถวเนี้ย
ทนาย
ด้านล่าง เราจะเดินไปดูสำรวจหน่อย
ไปที่อื่นดีกว่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้จะเดินไปสำรวจ
ผมว่าตรงนี้ไม่ดีนะไปที่อื่นดีกว่า
ไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวจะไปดู
อ๋อพี่ขึ้นเสียงใส่ละ โอ้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวจะไปดูสักหน่อย
ไปที่อื่นเลยตรงนี้มาไม่ได้
ไม่ต้องยุ่ง เข้าใจเปล่าจะเข้าไปดูสำรวจ ว่ามีอะไรบ้างด้านในอะ จะดูเข้าไปดู
มา ไม่มาคนเดียวหรอครับ
ใช่
พี่เขามาคนเดียวนะ
มาคนเดียวจะเดินเข้าไปดูสำรวจหน่อย
อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะถ้าเข้าไปอ่ะ
เออ ไม่ต้องมายุ่ง
พี่ผมเตือนเขานะถ้าเขาไม่ฟังผมเกิดอะไรขึ้นผม ไม่ช่วยนะเพราะว่าผมเตือนเขาแล้วเขาก็ขึ้นเสียงแล้วก็มีอารมณ์เสียใส่ผมอ่ะ เดี๋ยวรอดูกันว่า เขาจะได้เห็นอะไรหรือเปล่าเขาลองดีแบบเนี้ย นะเขากำลังเดินไปพี่ มันไม่มีอะไรหรอกกลับไปเลย
ไม่ต้องยุ่งดิ
นายพรานนะพี่
เข้าไปดู
อยู่ไอ้ท่องเยอะหลักเขาใหญ่ๆดีนาใหญ่เลยกี่ พี่ผมเตือนก็ไม่ฟังนะ เขาหามองอยู่
ข้างในมีอะไรมั่งวะเนี่ย
เขาจะเข้าไปล้ำเส้น เขาไปล้ำเส้นแล้วนะพี่ๆ เขาเจออะไรนี่ เขาคงรู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆถ้าเขาได้เจอ พอเขาเริ่มเข้าไป ล้ำเส้นของชาวเมืองลับแลแล้วพี่ๆรอดูได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาเข้าไปแล้วนะพี่ๆ
ทางแม่งเขาดูเอาตังเลย
โอ้โหเขาพูดคำหยาบเลยพี่ๆเหมือนเขาด่า เขาบอกทางแม่งโคตรเหี้ยเลยนะอันนี้ผมไม่อยากจะพูดคำหยาบนะพี่ขออภัยนะซึ่ง
อะไรวะเนี่ย
ผมมาเนี่ยผมไม่อยากจะพูดคำหยาบเลยตรงแถวนั้น เดี๋ยวเขาได้รู้แน่ผมพูดคำหยาบแถวนั้นน่ะ เขาไปไหนแล้ววะ เขาไปข้างในแล้วพี่ๆ เขาไปข้างในนู่นแล้วนะ ซึ่งไม่เจอเขาแล้ว รอดูก่อนว่าเขาจะออกมาไหม ไม่เจอเขาเลยนะพี่ๆ เหมือนเสียงหายไปเลย ผมอยากจะลงไปดูมากเลยนะแต่ว่าไม่ดีกว่าเพราะว่า เขาไปแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวผมโดนลูกหลงไปด้วยนะ รอดูเขาออกมาก่อน ผมไม่เจออะไรเลยเนี่ยผมยืดกล้องมาให้เลย เหมือนเขาหายไปได้สักพักหนึ่งละ อยากจะตะโกนเรียกมากเลยนะพี่แต่ว่าไม่กล้า ไม่รู้เขาจะออกมาหรือเปล่านะ เขาเข้าไปในนั้นเป็นเวลานานแล้วพี่ๆยังไม่ได้ยิน วี่แววว่าเขาจะออกมาเลย ผมว่าผมลงไปดูได้เปล่าวะพี่ อยากจะลงไปดูมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเปล่า แต่ ผมกลัวว่าจะโดนลูกหลงนี่แหละ เอาไงดีอะ
อ่า
เฮ้ย
อ่า อ่า
เสียงในพานนี่ว่า
อ่า อ่า
เป็นไรวะ
อ่า
ผมไม่ไปดูดีกว่าเพราะว่า
อ่า
นั่นไงมันโดนแล้วพี่
อ่า เออ
มันออกมาแล้วมันออกแล้วมันเจอนายพรานแล้ว
เออ งูตัวใหญ่ เออ
เฮ้ยมันบอกงูตัวใหญ่พี่
เออ เออ
งูอะไรวะ
งูตัวใหญ่ เออ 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 งูตัวใหญ่ เออ
เฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยมันนั่งอยู่ตรงนั้น
เออ เออ งูตัวใหญ่ เอ้ย
เฮ้ย นายพรานล้มอ่ะ เฮ้ย
งูตัวใหญ่เลยมา มาเอ้ย
พูดคำหยาบด้วยนะ เขาโดนดีแน่ๆเลย
งูตัวใหญ่
ผมพยายามผมจะไม่ยุ่ง ไม่ช่วยเขานะพี่
งูตัวใหญ่
เฮ้ย มันวิ่งขึ้นไปในพานอะ มันบอกงูตัวใหญ่ตลอดเวลานะ คืออะไรวะเดี๋ยวผมไปดูดีกว่า มันผ่านวิ่งเข้าขึ้นไปด้านบนแล้ว ผมไปดูก่อนว่าด้านล่างคืออะไร ผมได้ยินในพานบอกว่างูตัวใหญ่นะ ก็ไม่มีอะไรนี่พี่ๆ ดูไม่มีอะไรเลย มันเจออะไรวะ ในพานยังร้องอยู่เลยเดี๋ยวผมไปดูในพานดีกว่า ผมไปดูในพานดีกว่าว่า อาการเป็นยังไง เขาถามเขาได้ว่าเขาเจออะไรนะพี่ๆ
ตัวใหญ่มาก
เป็นไร
ว้า ว้า
เฮ้ย
โอ้
เป็นไรนายพราน
อย่าเข้ามา
มึงไปเจออะไรเมื่อกี้ด้านในอะ
กูเจองูตัวใหญ่ ใหญ่มากๆเลย
งูอะไรเฮ้ย
งูเขียว
ไอ้สัตว์ บอกแล้วอย่าลองดี
งูมันใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นสัตว์ มาดิมา
งูมันตัวใหญ่ อย่าเข้ามา งูอย่าเข้ามา
โดนดีแล้วยังเก่งอีกนะมึงเนี่ย
อย่าเข้ามา
ปล่อยมันไว้นี่แหละนะพี่ๆเฮ้ย
เจองูตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยพี่
ตัวใหญ่ด้วย
ใช่หรือเปล่าพี่ๆนั่นเด็ก ยืนนั่งชี้อยู่นะ เด็กจากบางบ่นแน่ๆเลยพี่ๆ พี่เห็นไหม เฮ้ย มันจะกลับไปแล้วนะพี่ๆ มันกำลังกลับไปอะ ปล่อยในพานไว้นี่แหละ
งูตัวใหญ่มาก
เออ อะไร อยู่นี่ ผีมานะพี่ ผีเดินทางขึ้นมา เหมือนผีจะมาจากด้านล่างนะ ผมปล่อยในพานไว้นี่แหละเดี๋ยวไปหาผีดีกว่า
งูตัวใหญ่มันจะใกล้กู
เฮ้ย ผีอยู่ตรงไหนวะ ผมไม่ได้หูแววไปนะพี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงผีจริงๆ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ เสียงตรงนู้นเสียงมาจากตรงนู้น อยู่นี่อยู่นี่ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยนะเดี๋ยวผมขอเดินทางไปหาพีก่อน ก็โอเคครับ อยู่นี่อยู่นี่